แล้วก็พี่เอก Postup News ค่ะ เราก็ได้มาอยู่ในงานการมอบรางวัลนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก็จะมี หน่วยงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ จัดพิธีพระราชทานรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย Thailand Tourism Award ครั้งที่ 15 นะคะ ประจำปี 2568 ค่ะ ก้าวเข้าสู่ 3 ทศวรรษค่ะ โดยรางวัล แห่งเกียรติยศนี้นะคะ จะมุ่งระดับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยเดินหน้าสู่ความยั่งยืนค่ะ เดี๋ยวเรามาชมผลงานนะคะ วันนี้ก็ได้มีการที่จะจัดแสดงผลงานต่างๆ ค่ะ เดี๋ยวตามคุณแม่คิตตี้มาเลยนะคะ ว่ามีผลงานอะไรบ้างค่ะสำหรับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่จัดสำหรับมอบให้กับทุกท่าน เพื่อเป็นรางวัลแห่งเกียรติยศนะคะ แล้วก็จะบอกว่าการก้าวเข้าสู่ทศวรรษที่ 3 นี้นะคะ นับว่าเป็นการเดินทางของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ เติบโตด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมาอย่างยาวนานมากๆค่ะ จะเห็นว่าการจัดงานในวันนี้นี่ผู้คนมาคับคั่งมากมายเลยนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ คุณแม่คิตตี้ก็จะขอแจ้งรายละเอียดนิดนึงนะคะว่าสำหรับวันนี้นะคะ ในวันที่ 27 กันยายนนะคะ 2568 การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ จัดพิธี พระราชทานรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย Thailand Tourism Award ครั้งที่ 15 ประจำปี 2568 โดยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จเป็นองค์ประธาน พระราชทานรางวัลแก่ผู้ประกอบการการท่องเที่ยวไทยที่มีคุณภาพยอดเยี่ยม โดยนะคะในงานวันนี้นะคะ คุณฐาปนีย์ เกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยผู้บริหาร คณะกรรมการพิจารณาตัดสินรางวัลนะคะ และหน่วยงานพันธมิตรต่างๆ เข้าร่วมงานนะคะ ณห้องแกรนด์บอลลูม โรงแรมแกรนด์เอ็ดเอราวัณกรุงเทพค่ะ ด้านหลังของคุณแม่ก็จะเป็น รางวัลนะคะ ลองดูด้านนี้นะคะ รางวัลกินรีค่ะตำนานแห่งความภาคภูมิใจสู่การท่องเที่ยวไทยอย่างยั่งยืนค่ะ ก็จะเป็นการประกวดรางวัลนะคะ อุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย Thailand Tourism Award ค่ะ หรือเราเรียกสั้นๆว่ารางวัลกินรีนะคะ จัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เริ่มจัดมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2539 ค่ะจนถึงปัจจุบันนี้เลย แล้วก็ในการจัดการประกวดอย่างต่อเนื่องนะคะ ทุกๆ 2 ปีเนี่ยก็เพื่อยกระดับคุณภาพของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยค่ะ โดยได้มีการปรับปรุงพัฒนามาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เพื่อตอบโจทย์ให้ทันยุคทันสมัยกับการเปลี่ยนแปลงของโลกด้วย ต่อมานะคะ มาพบกับรางวัลเลยค่ะนะคะ รางวัลกินรีค่ะ ผลงานการออกแบบโดยนะคะศาสตร์เมธีนนทิวัน จันทนะพลินถ้าเกิดอ่านชื่อนามสกุลผิดต้องกราบขออภัยนะคะ ศิลปินแห่งชาติประจำปี 2549 ค่ะ สาขาทัศนศิลป์ประติมากรรมค่ะนะคะ ก็จะอันนี้ก็จะเป็นรางวัลนะคะ รางวัลนะคะที่ ท่านเป็นผู้ ออกแบบนะคะ ผลงานตรงนี้ค่ะ ต่อมานะคะ อันนั้นเป็นปีพศ 2539 ถึง 48 นะคะนี้มันเป็นพศ 2549 ถึง 2558 ค่ะ ก็มีการต่อเติม คุณค่าสู่สากลโลกค่ะ เพราะว่าเราจะก้าวกระโดดเข้ามาเลยนะคะ สู่การอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะ สู่ international ค่ะ ก็ไปสู่ระดับนานาชาตินั่นเองค่ะนะคะอันนี้ก็ จะมีนะคะจัดแสดงเป็นเล่มผลงานต่างๆนะคะ ขออนุญาตเปิดนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีเป็นทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็นะคะมาดูด้านนี้นะคะ ตั้งแต่พศ 2559 ถึงปัจจุบันนี้นะคะ ก็อยู่ในช่วงของการพลิกวิกฤต ฟื้นโอกาสสู่มาตรฐานความยั่งยืนค่ะ ในปัจจุบันนะคะเป็นการประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย ยังคงเดินหน้าด้วยการยกระดับเกณฑ์การตัดสินมุ่งเน้นความยั่งยืนและสร้างประสบการณ์ที่มีคุณค่าอย่างแท้จริงค่ะ ทั้งนี้นะคะเพื่อเฟ้นหาผู้ประกอบการที่มีคุณภาพรอบด้านทั้งด้านสินค้าและบริการ ด้านการบริหารการจัดการธุรกิจ และด้านความยั่งยืนที่ครอบคลุมทั้งมิติด้านสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจสังคม และวัฒนธรรมค่ะ โดยมีการมอบรางวัลประเภทการท่องเที่ยวคาร์บอนต่ำเพื่อความยั่งยืนค่ะ Low Carbon and Sustainability ในปีพศ 2566 และมุ่งพัฒนารางวัลแห่งความยั่งยืนนะคะ เรียกว่าภาษาอังกฤษคือ Thailand Tourism Sustainability Award ค่ะ และ มีการมอบรางวัลนี้ในครั้งแรกเมื่อ ปีพศ 2568 ก็คือปีนี้นั่นเองนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะมีการปรับเปลี่ยนรางวัลต่างๆเนี่ยก็เพื่อสอดรับกับบริบทของโลกค่ะ เราเรียกว่าเป็นรางวัลแห่งความยั่งยืนค่ะ ชื่อขอเน้นอีกครั้งนะคะว่า Thailand Tourism Sustainability Award ค่ะ มุ่งสู่อนาคตขับเคลื่อนการท่องเที่ยวไทยสู่ความยั่งยืนระดับโลกเป็น International นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยรางวัลอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยไม่ใช่เป็นการยกย่องเชิดชูอย่างเดียวนะคะ แต่มันเป็นการยกระดับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของไทยค่ะ แล้วก็เน้นในเรื่องของการยืนหนึ่งค่ะหนึ่งเดียวด้านความเป็นหนึ่งเลย ด้านความเป็นเลิศนะคะ สู่เวทีโลกอย่างมั่นคงค่ะ ขอ โฟกัสที่รางวัลอีกครั้งนึงค่ะนี่นะคะรางวัลนี่เลยนะคะคนที่ได้รับรางวัลก็จะได้รับรางวัลกินรีแบบนี้เลยค่ะกินรียืนอยู่บนลูกโลกค่ะเพราะเราเป็นหนึ่งเดียวนะคะ แล้วก็เป็นดีเด่นความเป็นเลิศนะคะสู่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยค่ะจัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะสำหรับ วันนี้นะคะใน part ต่อไปก็ เดี๋ยว ติดตามต่อนะคะสำหรับตอนนี้คุณแม่คิตตี้ขอ หยุดแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันค่ะบ๊ายบาย
คนที่ไหนอ่ะ